ใช่ไหมคะ
มีต่ออีกเยอะเลยค่ะ
งั้นพี่เผื่อกันนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะขายเสื้อด้วยค่ะ อ่ะไหนๆพี่ดุ๊กก็อยู่ตรงนี้แล้วนะนักแสดงเนี่ยก็ใส่เสื้อนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นเสื้อตัวนี้แหละที่เราจะร่วมทำบุญกันนะคะสวัสดีนะคะพี่ดุ๊ก
ครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
เมื่อกี้มีพิธีกรเพิ่มคนหนึ่ง
เข้าใจ พี่เข้าใจ
ค่ะ
เพื่อนพี่เป็นแบบนี้เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก
หนูก็ว่าอย่างนั้น
ไม่ต้องห่วง
หนูกลัวเหลือเกินนะต้องกำไมค์ไว้แน่นๆถามพี่ดุ๊กหน่อยดีกว่านะคะเสื้อตัวนี้มันคือลายอะไรเหรอคะ
โอเค ถ้าเกิดเรามองแวบแรกเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่ามันเป็นโมเมนต์โรแมนติกระหว่างพระนางรู้ตัวใช่ไหมว่าคนไหนคนไหนหมากคนไหนเก้า
ก้าวต้องมีผมหน้าม้าข้างหน้าแน่เลย
อันไหน
ก้าวน้องก้าวบอกว่าน้องก้าวต้องมีเหนียงนะ
นี่ลบเหนียงให้แล้วนะ <laughs> นี่เอาเหนียงออกให้แล้วนะครับสำหรับแฟนน้องเก้าเอาใจเต็มที่เลยนะฮะโอเคใช่ไหมแล้วนี่พี่หมากก็ต้องหน้าม้าแตกเล็กๆใช่ไหมถูกต้องป่ะแฟนพี่หมาก นะเพราะฉะนั้นต้องสอยกันไปเยอะๆและ background เนี่ยนะครับก็จะเป็นฟ้าท้องฟ้าแต่จริงๆเนี่ยมันอยู่ในวงกลมที่เป็นดวงตะวันนั่นเอง
ค่ะ อ๋อ
meaning ของมันก็คือตราบฟ้ามีตะวัน
นี่คือแรงบันดาลใจในการทำเสื้อตัวนี้ป่ะคะ
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่ใช่แรงบันดาลใจอย่างเดียวมันเป็นแรงกดดันเพราะไอ้กล้องมันโทรมาเนี่ย คืออย่างนี้ตอนนี้พี่ป่วย
ค่ะ
พี่เพิ่งผ่าตัดมาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลแล้วก็นอนพักฟื้นอยู่ที่บ้านพี่ก็ต้องคว้า iPad ขึ้นมาแล้วก็ทำให้มัน มันแค่พูดว่าช่วยหน่อยนะเพื่อนแล้วมีเวลาจำกัดด้วยนะ
ค่ะ
ก็รีบทำก็ออกมาเนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วเราก็รีมายถึงไอ้เรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่เราได้ไปเล่นละครนะเห็นลูกชายนะครับกับลูกสาวเนี่ยเขากัดกันบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายแล้วเขาก็รักกันต้องตามดูให้ได้เลยแล้วทุกอย่างถูกบันทึกอยู่ในเสื้อตัวนี้ต้องเป็นเจ้าของให้ได้นะครับ
นี่แล้วพี่ดุ๊กเล่นละครเรื่องนี้ด้วยรับบทเป็นอะไรคะ
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนใครคะ
อยากขำสิ เป็นพ่อมันเนี่ยแหละ
ต้องติดตามนะคะความรักพ่อลูกคู่นี้จะเป็นยังไง
นะ เป็นพ่อนะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นลุงเนาะเป็นลุงนะเรามีซีนแบบว่ารักกันรักกันเยอะมากเพราะเนี่ยเป็นหมาหัวเน่า ใช่ไหมลูก เนาะ
เป็น moment เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าความรักความอบอุ่นในครอบครัวแล้วก็มีคนบอกมาพี่ดุ๊กยังไม่ได้เต้นเลยเห็นซ้อมมาเหมือนกัน
ใช่ พี่จะบ้านะ
เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปพี่ดุ๊กบอกว่าเดี๋ยวขอรักษาก่อนแล้วเดี๋ยวขอรักษาร่างกายเดี๋ยวแป๊บนึง
พอก่อน เดี๋ยวแพ้ปิด
เดี๋ยวค่อยรักษาเสร็จเดี๋ยวทำคลิปแน่นอน
โอเค
เพราะฉะนั้นต้องติดตามแฮชแท็กด้วย
ใช่ใช่เดี๋ยวจะร่วมประกวดด้วยนะเพราะว่าวันออกอากาศที่นี่ประหลาดมากจำได้ยัง19
นะคะ ค่ะ
25 26 และวันอาทิตย์ที่
25 26 29
29 คือ
ค่ะ
19เนี่ยมันเป็นวันพฤหัส
เป็นวันพฤหัส
และก็ 25เป็นพุธ26เป็นพฤหัสแล้วก็ 29 เป็นวันอาทิตย์แต่หลังจากนั้นวันที่
29
1 ดูกันทั้งอาทิตย์เลย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพลาดไม่ได้ยาวไปจนถึงวันที่15เลย
ครับ
อ่ะขอบคุณพี่ดุ๊กด้วยนะคะ
ขอบคุณครับอุดหนุนกันเยอะๆนะช่วยกันขายนะลูก
เอาล่ะได้เวลานะคะขายของอันนี้ขายของจริงๆใส่ face shield ได้เลยนะจ๊ะเพื่อเขาเรียกว่าเป็น social distancing นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะแฟนๆเตรียมตัวเลยใครอยากจะร่วมสมทบทุนนะคะในเรื่องของการทำบุญกันนะคะ ต่อคิวทางด้านนี้เลยนะคะเราจะมาร่วมกันนะคะซื้อเสื้อตัวนี้299 บาทเราต้องบอกก่อนว่าเราไม่มีเงินทอนเราไม่มีเงินทอนให้นะคะใครที่ใส่เกินก็คือทำบุญไปเลยนะคะ ใครอยากจะใส่500เอาเสื้อ1ตัว หรือว่าใครจะใส่ 1,000 เอาเสื้อ3ตัว4ตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือ แล้วแต่เลยนะคะซึ่งรายได้ทั้งหมดเราจะไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะจะไปร่วมทำบุญกันด้วยเลยอยากให้ทุกๆคนเนี่ยมาร่วมทำบุญกันนะคะมีแค่150ตัวเท่านั้นรายได้ทั้งหมดจะนำไปสมทบทุนนะคะมูลนิธิบ้านครูน้ำเชียงรายนะคะโดยครูน้ำและพระเมธาวินชยธรรมโมเพื่อเด็กเร่ร่อนเด็กถูกล่วงละเมิดนะคะเด็กชาติพันธุ์นะคะและเป็นบ้านพักฉุกเฉินของเด็กชายขอบนะคะของอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายด้วย เอาล่ะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยมีแฟนคลับบางคนนี่ขอเหมาเลยนะ แต่ต้องขอบอกนิดนึงนะคะสำหรับใครที่จะขึ้นมาบนเวทีนะคะเชิญต่อแถวทางด้านนี้นะคะขวามือของบูม
เชิญครับ เชิญมารับจากมือนักแสดงทุกท่านเลยครับผม
คนแรกเลยพี่ท็อปจะมาร่วมสมทบทุนนะคะ ต่อคิวตรงนั้นได้เลย
มีคนเปิดแล้ว
อันนี้คือต่อตามไวมากสุดคือเริ่มก่อน ล้อเล่นล้อเล่น เชิญเลยแฟนคลับทางด้านนู้นนะคะต่อคิวด้านหลังนะคะ ต้องขอบอกทุกคนนะคะที่ขึ้นมาบนเวทีนะคะกรุณาใส่แมสนะคะสวมหน้ากากอนามัยนะคะ
ยืนหรือยัง
แล้วก็ยังไม่อนุญาตนะคะให้แบบว่าเซลฟี่ ก่อนหรืออะไรบนเวทีนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นๆที่เขารอคิวเนี่ยมันจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ
XL ก็มีนะน้องบูม XL ก็มี
XL ก็มี
ครับผม ก็สำหรับใครที่เอาเสื้อไปนะครับผมก็ราคานะครับ299 บาทนะฮะ
ขออนุญาต
หรือว่าจะให้มากกว่านั้นเพื่อเอาไปทำบุญก็ได้นะครับผม
ตัวเองลงมาตรงหน้าเวทีดีกว่านะคะ เราไม่มีเงินทอนให้นะคะบางคน ขอ ทอน1 บาทจากให้300อะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีเศษเหรียญทอนให้นะคะเพราะว่าเราจะร่วมทำบุญกันนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะรายได้ทั้งหมดนะคะเราจะไปร่วมสมทบทุนกับมูลนิธิบ้านครูน้ำเชียงรายโดยครูน้ำและพระเมธาวินเชียธรรมโมเพื่อเด็กเร่ร่อนเด็กถูกล่วงละเมิดเด็กชาติพันธุ์และเป็นบ้านพักฉุกเฉินของเด็กชายขอบอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะสำหรับละครของพี่ก้องนะคะแล้วก็พี่ชูนะคะตราฟ้ามีตะวันนะคะย้ำกันอีกนะคะ19 25 26นะคะ29แล้วก็วันที่1ถึงวันที่15ธันวานะคะ2 ทุ่ม 15ช่อง 3 กด 33นะคะอย่าลืมไปทำคลิป TikTok กันด้วยนะกับเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะของน้องนนทนนท์นะคะแล้วก็แฮชแท็กตราฟ้ามีตะวันแล้วก็19พย คือกิจกรรมเยอะมากไปติดตามฟังวิทยุกันได้นะคะก่อนออกอากาศจริงในวันที่19ก็16 17 18นะคะ ทางวิทยุ 106.5 นะคะช่วงเวลา1 ทุ่มก็จะไปแบบว่า spoil กันนะคะกับละครเรื่องนี้ จากเหล่านักแสดงทุกคนเลยด้วย แล้วก็ส่งประกวดปฏิทินกันได้นะคะเริ่มวันพรุ่งนี้นะคะเข้ามาที่ IG ของพี่ชูของพี่ก้องนะคะ แล้วก็แฟนเพจนะคะของ Sonic Boom 2013 S M L XL นะคะเลือกได้เลยน้องก้าวน่าใส่ไซส์ S นะ ใส่น้องก้าวดูได้เลยของพี่ปั้นใส่ไซส์อะไร ไซส์ M หมดแล้ว ไซส์ M หมดแล้ว อย่างไซส์ของคุณปั้นเนี่ยคือไซส์ L ของคุณหมากก็คือใส่ไซส์ L
แต่ตอนนี้ M หมดแล้วนะครับ แต่ว่าที่จริงสาวๆอ่ะสามารถใส่ XL ได้นะ เป็นแบบว่า
ใช่ oversize
oversize นะฮะก็จะมีความเท่ไปอีกแบบหนึ่ง
คือจริงๆอะ เรื่องไซส์ต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าวันนี้เรามาแล้วเรามาร่วมกันคือร่วมทำบุญนะคะ
หรือว่าจะซื้อไปฝากเพื่อนก็ได้นะฮะก็เป็นการร่วมช่วยกันทำบุญนะฮะ
ใช่
299 บาท หรือจะสมทบทุนมากกว่านั้นก็ได้ฮะน้องบูม
ได้หมดเลย คือใครอยากจะใส่เท่าไหร่นะคะก็สามารถใส่แล้วก็ร่วมสมทบทุนได้ เสื้อเราผลิตมาแค่150ตัวเท่านั้น
ไปบริจาคที่ไหนครับรายได้สมทบทุนนี้นะฮะน้องบูมครับ
ไปบริจาคนะคะที่มูลนิธินะคะบ้านครูน้ำเชียงรายนั่นเองนะคะ
ไซส์ L ครับ อันนี้ XL จะใหญ่กว่านี้ครับ ครับผม
กลับทางกลับทาง
เสื้อที่หมากใส่นะฮะจะเป็นไซส์ L นะฮะ
เสื้อที่คุณปั้นจั่นใส่ก็ไซส์ L
ตอนนี้ XL ยังเหลือเยอะมากนะฮะสาวๆสามารถใส่ XL ได้นะฮะก็เป็น oversize นะฮะใส่กางเกงยีนก็เท่นะฮะใส่กางเกงขาสั้นก็ดูดี
9327จ้ะนี่มาเป็นเครื่องคิดเลขให้เขาบนเวทีด้วย ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
เอาอะไร L อยู่แล้ว นี่ค่ะ
มาทำบุญกันนะคะ
L เหรอจ๊ะ L หมดยัง
ใส่เกินได้นะคะวันนี้มาทำบุญกันนะคะ
เหลือ XL กับ 2XL นะครับ เอ๊ะ XL กับ 2XL อันไหนใหญ่กว่ากันน้องบูม
ใส่เป็น oversize ก็ได้ 2XL
มันเราต้องเวลาเราใส่ oversize เราต้องใส่ 2XL นะ
2XL ใส่เป็นเดรสได้น่ารักน่ารักเก๋
เนาะ เออใส่ดูละครตอนก่อนนอนก็ได้แล้วก็นอนหลับไปเลย
ๆได้ใส่นอนแล้วก็ สบาย
เออสบายโล่ง
โล่งเย็น
<laughs> ตอนนี้ไซส์ L หมดนะฮะเหลือแค่ 2XL กับ XL นะครับ 2XL จะใหญ่กว่า XL นะฮะก็สามารถใส่เป็นเดรสได้เหมือนที่น้องบูมบอกนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ
XL มีเหลืออันเดียวใครเอา XL ฮะ XL
ลงด้านหน้าได้เลยนะคะ
XL ไม่ได้เหลืออันเดียว XL เหลือเยอะ
อนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะคะ รายได้ทั้งหมดนะคะไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะเราได้ร่วมทำบุญกันนะคะกับนักแสดงตราบฟ้ามีตะวันนะคะจะไปร่วมสมทบทุนนะคะมูลนิธิบ้านครูน้ำเชียงรายนะคะโดยครูน้ำและพระเมธาวินเชียธรรมโมเพื่อเด็กเร่ร่อนนะคะเด็กถูกล่วงละเมิดเด็กชาติพันธุ์เป็นบ้านพักฉุกเฉินของเด็กชายขอบนะคะอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
เอาละครับช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ใครที่อยากจะมาซื้อ เสื้อกับละครเรื่องตราบฟ้ามีตะวันเพื่อทำบุญนะครับตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่ตัวแล้วนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ ซึ่งสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะเดี๋ยวสักครู่เราจะเปิดโอกาสให้พี่ๆเนี่ยได้สัมภาษณ์นะคะเหล่านักแสดงนะคะที่ photo backdrop นะคะ
หรือจะทำบุญไม่รับเสื้อเราก็ยินดีนะฮะ
ได้ใครที่อยากร่วมทำบุญไม่รับเสื้อนะคะติดต่อทีมงานได้เลยนะคะแล้วก็มาหย่อนใน
<laughs> นะฮะ
ตู้นี้นะคะอนุโมทนาด้วยนะคะ พี่หมากช่วยขายเลยค่ะ
ไม่ขาย
ไหนครับไหนยกมือมาหรือยังเอ่ยข้างหลัง เปลี่ยนจากถือกล้องเป็นถือเงินมาได้ไหมตอนนี้ ยังไม่หมดเลยฮะมีกันหมดแล้วเหรอ เหมาหมดละอ๋อแล้วแฟนคลับเก้าล่ะครับ อ๋อเหมาไปแล้วเหมือนกันแฟนคลับพี่ปั้นจั่นล่ะครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
แฟนคลับพี่ปั้นจั่นครับ
เอาเมื่อกี้เห็นอยู่2 คนนะฮะ3 คนมาเอา
แล้วไปไหนแล้ว
ไปแล้วฮะ
ฮะ
มาเอาไปแล้วฮะ
มาเอาไปแล้วกลับไปแล้วด้วย
มาเอาไปแล้วมาเอาไปแล้วฮะ
<laughs> ขอบคุณครับ อนุโมทนาสาธุครับขอบคุณครับ โค้งสุดท้ายไหมหรือยังไง
XL 2XL หน่อย
บ๊ายบายจ้ะโบกมือเดินมาซื้อเสื้อไหมโบกมือเนี่ย ขอบคุณครับอนุโมทนาสาธุครับ ขอบคุณครับ
อนุโมทนานะคะ
ตอนนี้เหลือ XL กับ 2XL นะคะ
ตอนนี้เหลือแค่6 7 ตัว
1 2 3 4 5 6 6 ตัวนะครับ
สาธุค่ะ เมาส์
XL นะฮะนี่ค่ะ มีทอนไหม
ไม่มีทอนนะคะ เราจะร่วมสมทบทุนกันนะคะ
แลกก่อนแลกก่อน
ตอนนี้เหลือไซส์ 2XL
เอาละครับจะหมดหรือยังจะหมดหรือยังครับ
สาธุนะคะ
เหลือ2 ตัวฮะ
เหลือ2ตัวสุดท้าย 2 ตัวสุดท้ายอ่ะทางด้านนู้น
เหลือ 2XL ค่ะ
ทางด้านนู้น
มาแล้วครับมาแล้วครับคุณแม่มาแล้วครับ
เชิญนะคะมาแล้วคุณแม่ คุณแม่นี่คือมาซื้ออีกรอบ เหลือ2ตัว เอาล่ะ หมดหรือยังคะ